ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์media ช่องสตางค์media ช่องข่าวของคุณ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 นะครับ ที่วันนี้กลุ่มที่มีอาชีพทำงานกลางคืนจะได้รับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของคุณไปเลยคนละ 5,000 บาท แล้วจะได้เงิน 5,000 บาทกี่งวดมาดูกันครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจข่าวประกันสังคมนะครับ คุณผู้ชมครับ ใครที่ได้มีการไปเช็คสถานะนะครับเกี่ยวกับการโอนเงินเยียวยากลุ่มทำงานอาชีพกลางคืนม33 39 และ 40 นะครับ แล้วเขามีการแจ้งผลว่าเงินจะเข้าวันนี้ ลองเช็คบัญชีพร้อมเพย์ด่วนนะครับว่าเงินเนี่ยเข้าหรือยัง ใครมีเงินเข้าแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยสตางค์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ได้วันนี้นะฮะใครได้สถานะสีเขียวนะครับว่าได้รับเงิน 7 มกราคมแต่เงินยังไม่เข้าเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ มันอาจจะมีการผิดพลาดการโอน หรือว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ เขาจะมีการโอนรอบเก็บตกให้คุณตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมีนาคม ดังนั้นนะครับ ใครที่ไม่ได้วันนี้ไม่ใช่ว่าจบนะครับ แต่ว่าจะมีการโอนรอบเก็บตกให้ เดี๋ยวสตางค์จะแจ้งอีกทีว่าเขาจะมีรอบเก็บตกสำหรับคนที่มีปัญหาการโอนวันที่เท่าไหร่วันไหน เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ ทีนี้ก็มีอีกหนึ่งคำถามจากคุณผู้ชมนะ บอกว่าถ้าได้เงินวันนี้ 5,000 แล้วเนี่ยจะได้อีกกี่งวดนะครับ สตางค์ขอพูดตรงๆว่ารัฐบาลประกาศณตอนนี้นะ ให้แค่ 5,000 งวดเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าได้แล้วก็คือได้เลยสำหรับคนที่ทำงานอาชีพกลางคืนนะครับ ส่วนในอนาคตจะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมกลุ่มนี้อีกบ้าง เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ครับคุณผู้ชมท่านใดสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ แล้วก็ใครที่สงสัยว่าตัวเองจะได้เงิน หรือไม่ได้เงินวันนี้บ้าง ให้คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ที่เช็คสถานะว่าคุณเนี่ยจะได้รับเงินวันนี้หรือไม่ ถ้าได้จะเขียนสีเขียวว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ได้จะเป็นสีแดงว่าไม่ได้รับสิทธิ์ประมาณนี้นะครับ และใครอยากจะให้สตางค์ตามข่าวไหนก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปตามข่าวที่น่าเชื่อถือ แล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่องสตางค์media อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์media และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการต่างๆ จากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากตกข่าวดังหรือพลาดประเด็นฮิต อย่าลืมติดตามรายการโหนกระแสแชร์ข่าว เจอกันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงครึ่งที่นี่ช่องสตางค์media ครับ